เอ๊ะเด็กดีต้องทำยังไงนะเอ๊ะหรือว่าเด็กดีก็ต้องไปโรงเรียนสิครับถึงแม้ว่าเวลาเราไปโรงเรียนนั้นจะอันตรายมากมีพี่ๆช่างกลเขาตีกันทุกวัน อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องไปโรงเรียนครับถึงแม้ว่าจะมีม็อบจะมีคนชุมนุมกันอยู่ที่หน้าโรงเรียนของเรา อาจจะดูน่ากลัวและเสียงดังบ้างแต่เราก็ต้องไปโรงเรียนนะครับ อ้าวออดดังแล้วถึงเวลาเรียนแล้วครับ เหนื่อยครับหนูหนักครับแต่ว่าคุณครูบอกว่าเรียนเยอะๆตำราเยอะๆเป็นเรื่องที่ดีครับแต่สงสัยเหมือนกันฮะว่าความรู้ท่วมหัวจะเอาตัวรอดหรือเปล่านะแต่ก็ดีเหมือนกันฮะซ้อมเข้าไว้เผื่อว่าวันหน้าจะได้เป็นนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติเขามั่งจะได้ไปเหรียญทองโอลิมปิก ความฝันของผมที่จะได้ยกของหนักก็เป็นจริงแล้วสู้เว้ย <laughs> ฝันจะเป็นนักยกน้ำหนักทีมชาติวันนี้ต้องมาแบกข้าวสารแม่ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังเท้าจริงๆ
เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนามหากษัตริย์ซื่อสัตย์มั่น